สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Picky Pink Heart Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับราศีเมถุนค่ะหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนสำหรับวันที่ที่บอกไปนะคะ จะเป็นการแบ่งตำรับของโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ และคุณสามารถเข้าไปเช็คเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีคุณได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขสมหวังในทุกๆสิ่งที่ตั้งใจไว้เลยนะคะ ขอให้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นปีที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับเพื่อนๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจการติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เพื่อที่จะได้นำมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาคลิปต่อๆไปค่ะ และในปีนี้ปีต่อๆไปก็ขอฝากช่อง Channel Picky Pick Heart ไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เรามาเริ่มต้นอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยนะคะ ราศีเมถุนคะ คุณเป็นยังไงบ้างคะ ขออนุญาตขอไพ่พลังงานหลักของคุณหนึ่งใบนะคะ พลังงานหลักของราศีเมถุนนะคะ เป็นพลังงานของ Lover นั่นเองนะคะ คนที่มีเสน่ห์นะคะ มีคนมาตกหลุมรักเรา หรือเราอาจจะไปตกหลุมรักเขาแบบนี้ก็ได้ด้วยค่ะ อดีตในปีที่ผ่านมานะคะ มีคนคุยนะคะ แต่ค่อนข้างผิดหวังอะค่ะ ความรักที่อาจจะคุยหลายคน ความรักที่เป็นตัวเลือก ความรักที่เราไม่ต้องการความรักแบบเด็กๆอะค่ะ เราต้องการจริงจังนะคะ บางท่านไปตกหลุมรักคนเย็นชาค่ะ รักมากหึงหวงมากนะคะ ความรักที่ยังคงคิดถึงอยู่ ยังอยู่ในความทรงจำอะค่ะ ทั้งรักทั้งเจ็บเลยนะคะ ความรู้สึกนึกคิดอะค่ะ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ในปีเก่าๆที่ผ่านมา แม่หมอมองว่าคุณได้รับบทเรียนหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ ทางด้านของการที่ทำดีกับใครแล้ว อาจจะไม่ได้รับผลดีตอบแทนนะคะ การถูกแทงข้างหลัง การหักหลัง การไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน หรือ อะไรก็ตาม เวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่ สถานการณ์นะคะ เรากลับไปแก้ไขไม่ได้ แต่วันนี้คุณพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้มีสติมากกว่าหัวใจในการที่จะ move on แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นเองนะคะ ในด้านของความรักอะค่ะ รู้ทั้งรู้ว่าความสัมพันธ์ไม่ได้ชัดเจนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นตัวเลือก แต่เราก็ยังคงรักเขา แต่ความรักต้องมาพร้อมกับสติด้วยนั่นเอง แม่หมอเห็นการที่คุณพยายามประคับประคองแล้วอยากจะเปลี่ยนแปลง บางครั้งก็อยากมีคนรักนะ บางครั้งก็ไม่อยากมี บางครั้งอยากลืมแต่ยิ่งลืมกับยิ่งจำอะไรประมาณนี้ รู้สึกเบื่อหน่ายกับที่ตรงนี้อะค่ะนะ อยากจะเปลี่ยนแปลงโบยบินไปนั่นโน่นนี่เยอะแยะไปหมดเลย แต่ที่ผ่านมาค่ะเป็นช่วงเวลาของการทบทวน แล้วก็ เหมือนกับคุณเริ่มโตมากขึ้น แต่คุณต้องมีสติแล้วนิ่งมากๆจริงๆอะนะคะ เทพของความเปลี่ยนแปลงก็คือเราอยากเปลี่ยนแปลง มันอาจจะมีสิ่งเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นรอบกายก็จริง แต่สิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือตัวของเราเองอะค่ะ การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่มันมีสติมากขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าแล้วในปักแรกของเดือนมกราคมนี้นะคะ ความรักของราศีเมถุนจะเป็นไงบ้างคะ แปลกจังเลยค่ะ ถ้าการมีความรักเนี่ยมันเป็นเหมือนความฝันที่เราไม่ตื่นสักทีเนี่ยค่ะ คุณคนมีเสน่ห์นะ แต่ค่อนข้างที่จะผิดหวังในด้านของความรัก เลือกคนที่ศีลเสมอกันนะคะ อาจจะต้องหยุดพักในด้านของความรัก แล้วก็เหมือน ดูแลตัวเองให้มากๆนะคะ มีโอกาสที่เราจะเจ็บป่วยได้ด้วยอะค่ะ พาตัวเองไปพักผ่อนบ้างนะคะ อย่าเครียดจนเกินไป บางอย่างต้องทิ้งไว้ข้างหลังอะค่ะ แล้ว move on ไปข้างหน้า ถ้าไม่มีคนรักเนี่ย คุณอาจจะเหงา แต่หลายๆอย่างอะ เติบโตไปในทิศทางที่ดีอะค่ะ พอมีความรักแล้วหลายๆอย่างสะดุดนะคะ ไพ่บอกว่าตัดสินใจค่ะ แล้ว move on ไปข้างหน้า ทำหน้าที่การงานของตัวเองให้ประสบความสำเร็จไปก่อนนะคะ พักเรื่องของความรักเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ไปทำบุญบ้างนะคะ ไม่ได้หมดหวัง ไม่ได้หมดศรัทธาในความรัก แต่ว่า เทพของความเปลี่ยนแปลงที่มาพร้อมกับ พระสังฆราชเนี่ย แม่หมอมองว่า เราอาจจะเจอกับคนที่ยังไม่ใช่เนื้อคู่ของเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องผิดหวังนิดนึงนะ แล้วก็รอเนื้อคู่ถัดไปนั่นเองอะค่ะ คนรักของราศีเมถุนคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับราศีเมถุนคะ คิดถึง รอคอย อืม เขารักคุณนะ ระหว่างที่คุณเงียบหายไปเนี่ย เขารอคอยคุณอยู่และคิดถึงคุณอยู่นะ บางท่านน่ะ รอการปลดปล่อยอะค่ะ ความรักที่มันมีอุปสรรค คุณทั้งสองคนรู้ดีว่าเหตุผลนั้นมันคืออะไร ความแตกต่าง ระยะทาง การเป็นไปไม่ได้ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้อะ บางท่านบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกัน ความน้อยใจ เขายังรักคุณและก็รอคุณอยู่อะค่ะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของราศีเมถุนกับคนรักนะคะ ในปักแรกของเดือนมกราคมนี้ค่ะ จะมีโอกาสกลับมาพูดมาคุยมาคืนดีกันได้ไหมคะ เหมือนทั้งรักทั้งเจ็บนะคะ คิดมาก กังวลใจ อยากจะตัดใจ อยากจบจริงๆ แต่ก็ความรู้สึกก็ยังคงวนๆเวียนๆอยู่อะค่ะ คุณเหมือนนักวิ่งนะ นักเดินทางที่วิ่งวนอยู่กับที่อะค่ะ ไปๆกลับๆอยู่แบบนี้นะคะ อยากลืมอดีตนะคะ อยากจบๆ เขาโกรธเขานะคะ แล้วอยากจะเริ่มต้นใหม่ตัดใจได้สักที แต่ก็ไปได้ไม่ไกลก็วนกลับมาอยู่แบบนี้อยู่อะค่ะ ซึ่งคนรักก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรเลยอะค่ะ เขาเป็นแบบนี้ดีแล้วด้วยนะคะ เหมือนยืนยันในคำพูดของตัวเองอะ ก็ความสัมพันธ์เหมือนเส้นขนานหรือว่าบางท่านบางสถานการณ์ก็เปราะบางนะ การไม่คุยกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ ความผิดหวังและการคิดมาก ความเงียบเข้ามาแทนที่ความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะคะ ความเงียบที่ต้องการความคิด และก็ทบทวน ขอข้อความจากคนรักของราศีเมถุนหน่อยนะคะ เหมือนเขาตั้งหน้าตั้งตารอคอยคุณเพื่อมาพบมาเจอกันนะคะ หรือไม่ก็เขาก็หึงหวงคุณนะคะ ไม่สบายใจเลยนะคะ เขายังรักยังคิดถึงคุณอยู่อะค่ะ อยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ผิดอะไรอะค่ะ เขาอยากให้คุณอยู่ตรงนี้อะ เขาน่าจะหงุดหงิดตัวเองด้วยนะคะ ที่ทำไมถึงตัดใจจากคุณไม่ได้สักที หรือว่าทำไมคุณถึงไม่เชื่อเขาสักที ทำไมคุณต้องแบบมีคนนั้นคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขายังคงคิดถึงแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยคุณอยู่นั่นเองอะค่ะ ราศีเมถุนคะ คุณ อ่า มีอะไรอยากจะบอกกับคนรักของคุณคะ คุณโกรธเขามาก คุณจะไม่ยอมเขาอีกแล้วนะคะ คุณจะให้เขาวิ่งตามและพยายามทำเพื่อคุณ คุณถอยออกมานะคะ เอ่อ แค่เก็บความรู้สึกไม่ได้ลืมเขาหรอกนะคะ รู้สึกโกรธเขาอะค่ะ แล้วก็เหมือนทำเหมือนไม่แคร์นะคะ แต่ใจของคุณนะคะ ก็ยังคงวนเวียนอยู่นะคะ The World หมายถึงการจบ การจบที่เหมือนกับว่า โอเค ในชีวิตของตัวเองแล้วอะค่ะ The World นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นหญิงสาวและผู้ชายค่ะ คนสองเพศในเพศเดียวกัน เป็นบุตรของเทพอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่แม่หมอเรียนรู้มานะคะ ซึ่งมันหมายความถึงการที่เราพอเพียงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อะค่ะ โดยที่เราไม่ต้องการอะไรเข้ามาเติมเต็มอีกแล้วประมาณนี้นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของความรักอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าเราอยู่ด้วยตัวเองได้นะคะ แต่ทีนี้ค่ะ ไพ่ของสองเหรียญขึ้นมา คุณไม่ได้แน่ใจเลยนะ ไม่ได้มั่นใจเลยอะค่ะ ก็คุณยังโกรธเขาแหละนะคะ แต่ต่อไปนี้จะให้เขาพยายามทำเพื่อคุณเอง พิสูจน์ว่าเขาอะรักคุณแค่ไหนประมาณนี้นะคะ หรือไม่ก็การที่คุณลังเลหัวใจเนี่ย ครึ่งหนึ่งโกรธ ครึ่งหนึ่งก็อาจจะไม่ไว้ใจตัวเองก็ได้ นอกจากไม่ไว้ใจเขาแล้วเนี่ยค่ะนะคะ อาจจะมีความรู้สึกที่โลเลก็ได้ค่ะ ใจเย็นๆ ปล่อยวางนะคะ อย่าหมดหวัง อย่าหมดศรัทธาในความรัก ถ้าเหนื่อยก็ไปพักผ่อนบ้างก็ได้นะคะ รอเวลานะคะ โชคชะตาจะนำพาให้เรากลับมาพูดมาคุยมาเคลียร์ปัญหาแล้วมาคืนดีกันนะคะ ความรักที่มันมีอุปสรรคนะคะ บางครั้งเราต้องทิ้งบางอย่างไว้ข้างหลังอะค่ะ เพื่อที่จะได้ move on ขอไพ่แนะนำให้กับราศีเมถุนหน่อยนะคะบางครั้งการอยู่คนเดียวเงียบๆเนี่ยค่ะ การสันโดษเนี่ยอาจจะทำให้เราได้ยินเสียงของหัวใจของตัวเองก็ได้ ลองปลีกวิเวกอยู่เงียบๆบ้างก็ได้นะคะ ถอยออกมาก่อน คุณกำลังจะได้รับข่าวดีอะค่ะ จงเชื่อมั่นใน ตัวเองนะคะ อย่าให้ความเหงามาครอบงำอะค่ะ เป็นอิสระและมีความสุขในแบบที่ตัวเองเป็นนะคะ หลายๆอย่างอะค่ะ ต้องใช้เวลา อันดับแรกเลยเราต้องรู้ใจของตัวเอง และเชื่อมั่นในตัวเอง ทำชีวิตให้มีความสุขที่สุด ทุกอย่างใช้เวลา ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีอย่างแน่นอนนะคะ อย่างน้อยคุณก็จะรู้ใจของตัวเองนั่นเองอะค่ะ เป็นกำลังใจให้กับราศีเมถุนนะคะ ทีนี้เรามาดูสำหรับคนโสดกันบ้างนะคะ คนโสดราศีเมถุนคะ คุณเป็นยังไงบ้างคะ ขออนุญาตขอไพ่พลังงานหลักของคุณหนึ่งใบค่ะ The Wheel of Fortune ขึ้นมาเลยนะคะ นั่นแสดงว่า เรื่องร้ายๆกำลังหมดสิ้นไปต่อไปนี้คือมีเรื่องดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่อกหักรักคุดต่อไปนี้ก็จะเป็นการที่กลับมารักตัวเองแล้วก็รอคอยการเริ่มต้นใหม่อะค่ะนะคะ มีโอกาสคนเก่ากลับเข้ามา ถ้าใครมีคนเก่า ถ้าไม่มีก็คือคุณจะเจอเนื้อคู่ของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่เนื้อคู่คนที่ถูกใจคนที่ใช่ แต่ต้องไปแบบช้าๆ ให้เวลาซึ่งกันและกันนะคะ เรียนรู้กันและกันไปแบบนี้ค่ะ เรื่องดีๆตอนนี้น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นไพ่ของโชคลาภ อ่า โชคลาภเลยนะคะ ใครที่มีทุกข์ก็หมดทุกข์อย่างเงี้ยค่ะ ใครที่สุขอยู่ก็สุขมากขึ้นกว่าเดิม เป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวละตอนนี้นะคะ หลายอย่างนะคะ อาจจะกลับมาให้เราได้แก้ไขเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นใหม่นั่นเองค่ะ ในปีที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเก็บตัวมากๆเลย ยึดติดอยู่กับอดีตของตัวเองนะคะ กับคนรักเก่าๆอะค่ะ การโฮตัวเองเอาไว้หยุดพักเรื่องของความรักสุขภาพก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ สุขภาพแย่นะคะ แย่ แย่ทั้งกายทั้งใจอะค่ะ ปลีกวิเวกนะคะ ออกมาจากสังคม คุณเป็นคนเก่งค่ะนะคะ หยิบจับทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน แล้วก็ได้รับบทเรียนในชีวิตที่ผ่านมามากมายเลยก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีทั้งคนเก่าและคนใหม่เข้ามาในชีวิต หรือไม่ก็ความรักอะค่ะ ที่ผิดหวังกับความรักอะนะคะ รักใครก็ เอ่อ มีคู่ชีวิตอยู่ครั้งหนึ่งนะ แล้วก็อาจจะ มีบทเรียนในคู่ชีวิตครั้งนั้น แล้วก็อาจจะมีคนใหม่เข้ามา ซึ่งอายุอาจจะน้อยกว่าคุณได้ด้วยนะคะ พลังงานติดลบนะคะ เดวิลอะค่ะ ก็เหมือนดึงดูดกับคนที่เขามีเสน่ห์เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่เราอาจจะรักเขา รักมาก ผิดหวังมากนะคะ เหมือนโชคชะตาเล่นตลกกับคุณอย่างเงี้ยค่ะ ในปีที่ผ่านมานะคะ ค่อนข้างสันโดษ เจอเนื้อคู่ที่คิดว่าเป็นคู่แท้แล้วก็ผิดหวังทุกทีอะค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ปีใหม่ๆเนี่ยค่ะ เริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าในปักแรกของเดือนมกราคมนะคะ ราศีเมถุนคนโสดนะคะ จะมีความรักครั้งใหม่ไหมคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ มีนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ มีโอกาสที่ เป็นเพื่อน เป็นคนเก่าๆ เป็นรักต่างวัยนะคะ อาจจะมีเข้ามาสองคนเลย คนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ ไปแบบช้าๆแต่มั่นคงอะค่ะ เขาคนนี้มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่ มั่นคงจริงๆนะคะ อาจจะมีความแตกต่างกับคุณมากๆอะค่ะ และมีโอกาสที่ คนที่เขาไม่พร้อมจะชัดเจนก็มีนะ ต้องระมัดระวังนิดนึงอะค่ะ ไพ่ใบนี้ถ้าไม่ใช่คนเก่าก็อาจจะเป็นคนที่เขา มีคนของเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เดวิลมาพร้อมกับสองถ้วย ความรักที่ตัดไม่ขาดอะ เขาอาจจะยังไม่ได้ปล่อยมือก็ได้ ซึ่งมาพร้อมกับความลังเลสับสนของคุณ คุณอาจจะเลือกไม่ได้ก็ได้นะคะ มีโอกาสที่คนเก่าๆกลับเข้ามา คนโสดมีเสน่ห์นะคะ แต่มีเสน่ห์ที่ มีทั้งเก่าและใหม่ หรือไม่ก็คนที่เข้ามาค่ะ พลังงานติดลบอะ ก็คือ เจ้าชู้ไม่ชัดเจน มีเจ้าของอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ใจของเราอาจจะยึดติดอยู่กับเก่าๆ ก็เลยกลัวในการที่จะเริ่มต้นใหม่อะค่ะ คนที่เข้ามาอาจจะดีอยู่แล้ว แต่เราอาจจะยังไม่พร้อมจะเปิดใจ ไม่มั่นใจ หรือว่ายังไม่ถูกใจอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็มีตัวเลือกอะค่ะ แต่แม่หมอรู้สึกว่า คุณสับสน คุณต้องการรักที่เป็นรักทางไกล การเดินทางไกล การมีอิสระ หรือว่าการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ ชอบการผจญภัยนะ คุณกลัวผิดหวัง กลัวคนเจ้าชู้อะค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เลือกให้ได้ดีที่สุดนะคะ มันเป็นโอกาสดีแล้วที่เราจะได้เลือกและตัดสินใจอะค่ะ คนที่คิดว่าใช่อาจจะอยู่ไกลเกินเอื้อมแบบนี้ก็ได้นะคะ เข้ามาแล้วดีไหมคะ อู้ คนที่ดี คุณอาจจะต้องผิดหวัง แต่อย่าลืมนะคะ มีคนดีแล้วอะค่ะ คน เอ่อ ไม่มีใครดีที่สุดอะค่ะ มีคนดีแล้ว คนที่ดีกว่าก็อาจจะมีด้วยก็ได้นะคะ ต่อไปนี้ค่ะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่อะนะคะ คนเก่า แล้วมีคนใหม่เข้ามาค่ะ สองสถ-อ่า สองสถานะเลยนะคะ ก็คนที่อายุน้อยกว่ามากๆ หรือไม่ก็คนที่อายุมากกว่าไปเลยค่ะ มีโอกาสเป็นคนต่างชาตินะคะ พ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยค่ะ เป็นรักทางไกลนะคะ หรือสถานะที่แตกต่างกันมากๆอย่างเงี้ยนะ เข้ามาแล้วดีนะคะ แต่ว่าก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะ ไปแบบช้าๆและมั่นคงนั่นเองนะคะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะว่า อ่า ช่วยแนะนำด้วยนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดหน่อยค่ะ ถึงเวลาที่ความฝันของคุณจะถูกเติมเต็มแล้วนะคะ คุณจะมีชีวิตเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดอะค่ะ การประสบความสำเร็จ ความเป็นคุณพ่อคุณแม่ การก้าวไปข้างหน้า ด้วยความมั่นคงอะค่ะ ชีวิตที่เปลี่ยนแปลง อู้ แม่หมอมองว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ สิ่งที่คุณเลือกกำลังจะได้ ให้ผลตอบแทนที่ดีกับคุณ นั่นแสดงว่าเรื่องของงานค่ะ ประสบความสำเร็จนะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้ แล้วทำให้เราเปลี่ยนแปลง แล้วเรากลัวกันเปลี่ยนแปลง แต่พอเราสัมผัสแล้วมันประสบความสำเร็จอะค่ะ ตอนนี้มันเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับคุณแล้วนะคะ แล้วถ้าเรื่องของความรักเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณกำลังจะเจอรักแท้ค่ะ ความรักที่เหมือนเราเกิดมาเพื่อรอสิ่งนี้เลยค่ะ ก็ความฝันถูกเติมเต็มนั่นแหละนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับราศีเมถุนด้วยนะคะ ทั้งสถานะคนโสดแล้วก็ไม่ชัดเจนด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ